สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเนี่ยเข้าสู่รายการ Beauty V Line ค่ะ สวยง่ายๆสไตล์เกาหลีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เจอเจอกับแตงอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากจะบอกว่าวันนี้แตงมีสิ่งดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวๆในยุคสมัยนี้นะที่อยากจะมีใบหน้าเรียวเล็กเหลือเกินค่ะเพราะคิดว่ามันเป็นเทรนด์ค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแตงจะมีวิธีง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆมาฝากโดยผู้เชี่ยวชาญเลยโดยที่คุณนะคะไม่ต้องไปเจ็บตัวนะคะไม่ต้องไปพึ่งหมอไม่ต้องไปโบท็อกซ์นะหลากหลายคนเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนกว่าที่จะหน้าเล็กกว่าที่จะสวยบางคนก็อาจจะเจอหมอที่เกินแบบว่าหลอกลวงหรือว่าฉีดไปเอ๊ะหน้าเละหน้าย้วยหน้ายานหรือเปล่าเนี่ยช่วงหน้ากลับมาแตงมีเรื่องราวและเคล็ดลับที่คุณผู้ชมทำได้ง่ายๆขอบอกว่าง่ายจริงๆมีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำค่ะช่วงหน้ากลับมาแป๊บหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยกันต่อกันเลยดีกว่านะคะสำหรับอย่างที่เราบอกไปเกร็ดเคล็ดลับต่างๆนะคะที่ทำให้ใบหน้าของคุณเรียวเล็กปราศจากริ้วรอยนะหายไปหมดเลยปัญหาพวกนี้ค่ะขอต้อนรับเลยสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของเราคนนี้ค่ะคุณจุลาวันสิงห์เสงนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยฮะจะเจอกันอีกแล้วเนี่ยสำหรับพี่นุ่นนั่นเองเนี่ย
ค่ะ
มาพูดคุยกันต่อดีกว่าสำหรับใครที่เอ๊ะไม่รู้ว่าเคล็ดลับดีๆนี่คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรคะพี่นุ่นคะ
อืม Beauty V Line Face
Beauty สวย
แค่ ถูกต้อง V Line ลายเส้นเส้นตัว V
อ่ะ V line เส้น V face หน้าตัว
Face ใส
V
<laughs> ถูกต้อง
อ่ะแปลได้ง่ายตามตัวเลย
คำคำถูกต้องไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยค่ะ
ตรงตัวเลย
ตรงตัวเลย
ก็หมายความว่าหน้ากลมๆ
หน้ากลมๆ คุณก็จะกลายเป็นหน้าตัว V จากตัว O
อ่ะ
คุณก็จะกลายเป็นตัว V
V L O V E อ่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกลายเป็นตัว
ถูก ต้อง ถูกต้องค่ะ
V
ถูกต้อง
เนี่ย ดังใครหลายคนก็ต้องคิดว่าเอ๊ะจะต้องไปผ่าตัดโอ้โห
น่ากลัวมากๆ
ฉีดโบท็อกปั๊บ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  lift up โอ้โหหลายหลายคนบอกว่าเจอศึกพวกนี้มานานแล้ว
รีบอาม คือคือเดิมทีแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นุ่นเป็นคนที่เรียกว่าไม่ได้อ้วน
อ่ะ
เป็นคนไม่อ้วน
อย่างที่เห็นนะเป็นคนตัวเล็ก
เป็นคนตัวเล็กแต่
ค่ะแต่
เป็นคนที่เนื้อเยอะมากแล้วคือตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กก็คือจะเป็นคนที่หน้ากลม
แน่น อ่ะ อ
หน้ากลืมและอีกอย่างนึงคือเวลาถ่ายรูปเหมือนกัน
ม จริงๆแล้วคนไทยหลายๆคนประสบปัญหานี้หน้ากลมคือ
มีมีไม่กี่อย่าง ไม่กลมก็เหลี่ยม ถูกต้องไหมคะ
อ่ะหน้าคนไทยหน้าคนไทย
ไม่กลมก็เหลี่ยมถูกต้อง
คือเขาเรียกว่าเชื้อสายของเรา
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ แต่เผอิญอยากเป็นเกาหลี
อยากเป็นเกาหลี
เทรนมันมาพี่นุ่นทำยังไงดี
ถูกต้อง ก็คือว่า
ค่ะ
คือตัวนี้ค่ะ จะทำให้เราหน้าเรียว
อืม
ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นคนที่อายุ ยี่สิบห้าจนถึง
จ้ะ
สามสิบห้
อ่ะ
ก็อยากจะหน้าเรียวแต่ตั้งแต่
ค่ะ
สี่สิบ ขึ้นไปถึง ห้าสิบ หกสิบ
อ่ะ
ก็อยากจะยกกระชับลดเลือนริ้วรอยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
เพราะฉะนั้นสินค้าเราอ่ะเหมาะสำหรับตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะคะ
อื
จนถึงอายุมากก็คืออายุถึง
ม
หกสิบ เลย หกสิบ เจ็ดสิบ
แล้วผู้ชายล่ะคะ
ผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยลูกลูกค้าของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
จริง ๆ เดิมทีไม่เคยคิดเลยว่าจะขายกับผู้ชายได้ด้วย
อ๋อใช่เรื่องราวความสวยความงามแต่สมัยนี้เขาบอกว่ามันพลาดไม่ได้ผู้ชายเดี๋ยวนี้ต้องเป๊ะเอ
แต่มันอืม มัน Amazing แปลมาก
อ
แปลมาก
เมื่อสมัยก่อนถ้าผู้ชายดูแลตัวเองโอ๊ยเป็นเต็มร้อยหรือเปล่าเนี่ยผู้ชายคนนี้แต่สมัยนี้คือเป็นเรื่องปกติมาก
ใช่ อ้าวเวลามีใครเดินเข้ามาจีบเราอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดใครจะมานั่งดูที่ความรู้สึกข้างในหรือความดี
ๆค่ะ อันนั้นค่อยดู
หน้ามันก็ต้องมาก่อนถูกไหม
อันนั้นอันนั้นค่อยดู ทีหลัง
ถูกต้อง
ดูเขาเรียกว่าบุคลิกภาพภายนอกเราก็ต้องดูเป็นจุดแรกก่อน
ใช่ เดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็ไม่แคร์นะคะ
ค่ะ
ที่ต้องแบบว่ามาต้องเข้าคลินงคลินิกเงี้ยเขาเข้ากันไปเลยถูกต้องแต่อย่างว่า
อืม ถูกต้อง แต่บางคนก็มีไงพี่นุ่นที่แบบว่าเอ๊ะจะอายหมอหรือเปล่าเป็นผู้ชายอ่ะต้องเข้าไปคลินิกและอย่างแพงอีก
อืม อายถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้น
ทำงานเหนื่อยหาเงินแพงอ่ะอ่ะ
ตัวนี้แหละ Beauty V Line Fresh
ค่ะ ทำไมคะ
สามารถช่วยคุณได้ที่บ้านเหมือนมีคนมาทำสปาให้ที่บ้านเลยค่ะ
ที่บ้านเลย ทำเองเลย
ถูกต้องทำเองเลย
หรือให้แฟนทำให้
อืมแล้วแต่ถ้าเกิดไม่
เป็นกิจ สร้างสัมพันธ์ทางครอบครัวอีกทางหนึ่ง
มีค่ะ สัมพันธ์ที่ดีด้วยเพราะว่าหล่อขึ้นสวยขึ้นก็ต้องยิ่งรักกันถูกต้องไหมคะ
สัมพันธ์ที่ดีด้วย ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ทุกคนแหละอยากจะเป็นคนที่สวยหล่อสำหรับคนที่เรารัก
อืม
ต้องไหม
อันนี้มันเป็นอะไรที่ขอดอกจันเลยปั๊บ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  underline อีกทีหนึ่งอ่า
ถูกต้องอันเดียว
นะคะซึ่งใครๆก็อยากสวยอยากหล่อเราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะคะแต่ทำไมเขาถึงสามารถยกกระชับได้ล่ะเขาเป็นแค่มาร์กอะ
ใช่ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่มาร์กไงคะถ้าเกิดเป็นแค่มาร์กมันก็จะแค่ติดเอาไว้
อ่า อ่า ค่ะ แล้วก็ทำให้หน้าใส
แล้วก็เผาผลาญหน้าใส
อ่ะ
แต่มันมากกว่านั้นก็คือ
ยังไง
มันมีเข็มขัดนี
ตัว่นี้เลยสีชมพู
เขาใช่เข็มขัดแบ๊วมากสีชมพู
ค่ะ
in trend เกาหลี
อ่า
Korea
ไอเราเห็นแรกๆเราคิดว่าเอามารัดพุงหรือเปล่ารัดต้นแขนหรือเปล่า
ต้อง <laughs> อุ้ยแต่อย่าว่าไปนะมันไม่ใช่รัดแค่หน้านะคะ
อ่ะ
นี่มันรัดตรงนี้ใส่หูรัดรัดพอรัดติดปุ๊บสามารถปรับระดับได้ด้วย
อ๋อคุณผู้ชมคะนะคะ
ปรับระดับได้ด้วย
ตรงนี้คือจะคาง
คางตรงนี้ใส่คาง
หู อ่าหูหู
ถูกต้องหู
แล้วสำหรับใครบอกว่าเอ๊ะฉันหัวใหญ่อะแล้วมันจะได้ไหมก็ได้
ปรับระดับ ปรับระดับ
ได้ทุกไซส์
ถูกต้องคือว่าจริงๆแล้วอะตัวเนี้ยแผ่นมาร์กนี้นะคะ
อ่า ค่ะ อืม
ไปเผาผลาญไขมัน
นี่เลยนี่เลยสำหรับตัวนี้
นะคะเผาผลาญไขมันลดเลือนริ้วรอยทำให้หน้าใสแล้วเข็มขัดเนี่ยเป็นตัวยกกระชับถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
ทำไมต้องมีที่ใส่คางเพราะว่ามันจะทำให้คางเราเรียวสวยมากเหมือนตัว วี เพราะอะไรรู้ไหมคะตามทฤษฎีง่ายๆเลย
อืม ทำไมคะ ยังไงยังไง
ปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราหน้ากลมๆใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
คราวนี้แก้มกับไอ้คางเนี่ยมันก็เกือบจะเท่ากันละ
ถูกต้องเลย
ถูกต้องไหมคะแต่บังเอิญว่าเวลารัดเนี่ยมันก็จะ
อ่ะ
save ตรงนี้
ค่ะ
สายรัดเนี่ยค่ะเวลาติดอะเวลาติดนะคะ เนี่ย
อ่า
อย่างนี้นะยาวถึงคอพอติดปุ๊บตรงเนี้ยก็จะปิดจะปิดไปที่หน้าตรงแก้มด้วยเวลาเราใช้เราก็ยกแก้มขึ้นนิดนึงซ้ายขวา
อ่า ค่ะค่ะ มันจะทำงานคล้ายๆพวกเบลที่เขาใช้รัดหน้าท้องรัดแขนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะพี่นุ่นค่ะ
นะคะ อารมณ์คล้ายๆกันแต่
อารมณ์คล้ายๆกัน
อันนี้จะใช้ง่าย
อันนี้รัดหน้าคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
ถูกต้องค่ะแล้วปั๊บติดตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
แก้มลดลงตรงนี้ลดหายไปพอตรงนี้ลดหายไปปุ๊บคางเราจะดูเรียวขึ้น
จ้ะ อ่า ถูกต้อง
คางสวยขึ้นนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติเลย
อ่าจมูกโด่งขึ้น
ถูกต้องตอน
เป็นเรื่องปกติ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคือว่าเราจะแต่งหน้าทีอย่างเงี้ยแต่งเคยเคยเจอปัญหาไหมคะแต่งหน้าปุ๊บแป้งไม่ติด
ค่ะ ถูกต้อง
มันบ้างแต่งยังไงก็ไม่ขึ้น
เออ อ่า
คมเหลี่ยมคมซ้ายขวาไม่มีเลย
เฉดแล้วเฉดอีกเฉดจนหน้าดำไปข้างหนึ่งแล้วก็ไม่เล็กสักที
ถูกต้อง
อ่ะ
พอเราใช้สินค้าตัวนี้ทำให้หน้าเราเรียวและยกกระชับจากคนที่ตาตกๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
หางตาเราก็จะขึ้น
โอ้
ถ้าเกิดหมวยก็หมวยอินเตอร์
ปรับ ปรับโงเ่เฮงได้ด้วยอืม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
หลายหลายคนสงสัยเอ๊ะแล้วฉันใช้ไปแล้วฉันจะแพ้ไหมฉันจะคันไหมเพราะฉันเป็นคนแพ้ง่ายอย่างเงี้ย
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยนุ่นพูดได้เลยว่า
อ่ะ ค่ะ
สินค้าทุกตัวไม่ว่าจะแบบโอ้ยอ่อนโยนแค่ไหนก็ตามทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแพ้
อืม อ่า
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแพ้แต่ถามว่าตัวเนี้ยเออลองคนที่แพ้ง่ายๆตัวนุ่นเองนี่ก็แพ้ง่ายมากเลยเอาเป็นว่าสบู่ที่อ่อนที่สุดนี่ก็ยังแพ้แต่มัน Amazing มากตอนแรกคิดว่าจะแพ้ไหมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ก็ยังลังเลอยู่
ก็เลยเอามาแตะก่อน
อ๋อก็คือทดสอบก่อนทดสอบก่อนที่ท้องแขน
ทดสอบบริเวณที่ถูกต้อง
ค่ะ
ที่ที่เป็นผิวบอบบางที่สุดพอปั๊บปั๊บปุ๊บสิบห้านาทีใช่สิบห้านาทีเฮ้ยไม่แพ้เอ๊ะ
อ่ะ หลังหงหลังหูก็ได้ ค่ะ จัดไปเลย
จัดไปเลยเต็มสูตรเอามาร์กแปะหน้าเอานี่สายรัดปุ๊บ
อ่ะ อ่ะ
นอนทิ้งไว้สักสามชั่วโมงวันแรก
โอ้
ขี้งกขี้งกเพราะ
สามชั่วโมง
จริงๆแล้วเนี่ยเขาอะบอกว่าให้ติดหนึ่งชั่วโมงก็พอใช่แต่ว่า
อ๋อ
เรารู้สึกว่าหน้าเรามันกลมเราไม่ปกติ
อืม เราขอจัดหนัก
คนอื่นปกติขอหนึ่งชั่วโมง
เราขอจัดหนักเออ
แล้วขอจะหนักขออัดสามชั่วโมงเลย
อ่ะค่ะ
ก็คือว่าอาทิตย์แรกอัดเจ็ดวันเลย
โอ้
คือจริงๆแล้วอารมณ์คล้ายๆฉีดโบท็อกซ์เพราะว่าเพราะว่าการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยเขาก็จะฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อถูกต้องไหมคะให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตชั่วคราว
ค่ะ ถูกต้อง เรากัดกรามเนี่ยคุณผู้ชมคะ
ใช่
จึ๊ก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 ข้างละสามจุดเนี้ยแล้วเหมือนเคยเลยพูดเหมือนเคยเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะ
แล้วก็เลือดก็จะออกซิบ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 อ่ะ
ถูกต้องก็คือว่าจริงๆเวลาจะไปฉีดโบท็อกซ์คุณหมอจะให้กัดกรามบอกว่าคนไข้กัดกรามถูกไหม
เนี่ย ค่ะ อืม ถูกต้อง ค่ะ
กัดปุ๊บท่านผู้ชมกำลังชมรายการอยู่ทำตามที่นุ่นบอกได้เลยนะคะกัดปุ๊บ
อืม ยังไงเอ่ย
กัดแล้วก็เอานิ้วจิ้มอย่างนี้
จ้ะ
บริเวณที่มันแข็งๆอ่ะแน่นๆนั่นคือกล้ามเนื้อของเรา
อืม อืม ถูกต้อง
ก็คือว่าแต่ไอ้นิ่มๆเนี่ยไอ้ย้อยๆนิ่มๆห้อยๆของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
มันคือไขมัน
อืม
ก็คือเวลาฉีดโบท็อกซ์เข้าไปปุ๊บฉีดปุ๊บจะเข้าไปที่กล้ามเนื้อทันทีกล้ามเนื้อจะเป็นอัมพาตชั่วคราวก็แล้วแต่ว่าจะเป็นของประเทศอะไร
ค่ะ ค่ะ อ่า
หกเดือนปีหนึ่ง
แล้วแต่เวอร์ชั่นแล้วแต่เม็ดเงินในกระเป๋า
ใช่ ถูกต้อง
มันหนักขนาดไหน
แต่ส่วนที่ไม่ได้หายไปก็คือไขมันนั่นเอง
อ่ะ โอ
ไขมันไม่ได้หายแต่กล้ามเนื้อก็คือเป็นอัมพาตชั่วคราว
้ ชั่วคราวเท่านั้น
ถูกต้องเอ๊ะแล้วมันห้อย
และบางคนรักษาดีก็อยู่ได้นานบางคนรักษาไม่ค่อยดี ก็แป๊บเดียวบางคนสามเดือนสองเดือนก็คลายแล้วกลับมาอีกครั้งแล้ว
ใช่ ใช่แล้ว อ่ะแล้วฉีดเอ๊ะกล้ามเนื้อเรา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 เรียวยุบลงไปอย่างเงี้ยแต่ยังมีอะไรนิ่มๆห้อยๆอยู่
ค่ะ เออ
มันไม่ firm
มันไม่ firm มันไม่กระชับ
มันไม่ firm ถูกต้อง
เหมือนพวกกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายแล้วมันย้วยมันหย่อนมันยาน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็คือว่าไขมันมันไม่ได้หายไงคะ
อ่ะ ทำยังไงดีพี่นุ่น
ก็นั่นน่ะสิ
ตัวนี้ช่วยได้อีกเหรอ
ก็ช่วยได้ไงคะ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าถามว่าทำไมจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเอาตัวนี้มารัดหน้านะคะความร้อนที่เราเรียนมาจำได้ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ อืม อ่ะ
ความร้อนจะทำให้ความอุ่นทำให้ใช่แล้วก็ไม่พอรูขุมขนจะกว้างขึ้น
มัน burn ค่ะ กระ กว้างแล้ว
กว้างขึ้น
ก็พอตัวยาตัวเขาเรียกตัว
ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย
ตัวมอยเจอไรเซอร์ดีกว่า
ใช่
มันจะเข้า
ใช่
เข้าผิวเรา
เข้าซึมเข้าสู่ผิวเรากลูตาไทโอนเอย
อ่ะ อ่ะ
หลายๆอย่าง body fit สารประกอบต่างๆที่ทำให้บำรุงหน้าเราให้
ค่ะ
fit and firm เนี่ยนะแล้วก็ใส้จะซึมเข้าง่ายพอปั๊บเราก็เห็นเราเปิดรูขุมขนแล้วนี่พอเราใช้เสร็จจากสองชั่วโมงติดมาร์กไว้สักสองชั่วโมงแล้วก็ทาตัวนี้อย่างที่ที่ทำให้ดู
โอ อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ อ่ะ
บิด บิดบิดเคยเทปต่างๆไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทปนี้ต้องแกะอีก
แล้วก็ทาแขนทาขาตาม นี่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 คุณขา
แกะไว้ยัง
พี่ขาดิฉันเตรียมมืออุ้งมือไว้รองรับน้ำอันเยอะแยะมอยเจอไรเซอร์อันเยอะแยะ
<laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมตัดอย่างนี้นะ
อ่ะ ท่านผู้ชมขา
ด้านด้านหลังซองนะคะก็จะมีวิธีบอกการใช้เรียบร้อย
เรียบร้อยถามนิดนึง made in นี่ข่าวว่า made in made in จากนอกเลยที เดียว
Made in Korea
โอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
้
ผ่านการรับรองถึงห้าประเทศนะคะ
สำหรับใครนะบอกว่ามาจากแถวประเทศเพื่อนบ้านนี่ไม่ได้
อย. ไม่ใช่
อันนั้นของปลอมนะคะ
ถูกต้องของแท้ของแท้เราจะต้องมีมีเอ่อสติ๊กเกอร์วอยติดทางด้านหน้ากล่องด้วยเป็นกลมๆของบริษัท
ของแท้โคเรีย อืม
Lucky Rabbit by Lucky Rabbit นั่นเอง
สังเกตนิดหนึ่งอาจจะไปเจอของปลอมขึ้นมาและจะมาโทษว่าเอ๊ะพี่นุ่นหลอกลวงหรือเปล่าฉันไม่เห็นกระชับไม่ยกเลยเอ
<laughs> ถูกต้อง อ่า
อ เนี่ยคุณผู้ชมขาตัวเนื้อใน
พี่ชอบพี่ชอบมากเลย
อยากแปะเดี๋ยวนี้อยากแปะเดี๋ยวนี้จังเลย
ก็คือ หอม หอมมากๆคนที่นอนข้างๆก็หอมกลางคืนนะ <laughs> มันเลิศใช่ไหมคะ
อืม โอ้ มันเลิศตรงนี้แหละ ตรงอื่นมันไม่เลิศมันเลิศตรงเราข้างๆนี่แหละช่วงหน้า
<laughs> โอ้ย
คราวหน้า
โอเคโอเคกำลังมันเลย
เอ อ คราวหน้าเราจะเจอพี่นุ่นอีกนะคุณผู้ชมคะเราจะมาสาธิตให้ดูกันเลยว่าเรื่องราวของการใช้เขาใช้ยังไง
อ่ะโอเค <laughs> ใช
อ่า พี่นุ่นจะมาสาธิตเลย นะคะแต่ช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่นุ่นนะคะที่มาให้ความรู้เกร็ดเคล็ดลับต่างๆนะสำหรับในวันนี้ค่ะขอบคุณพี่นุ่นค่ะ
่ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมานะคะเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์นี้จริงแล้วได้ผลจริงมาบอกคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของตัวเบต้ากลูแคนนะคะ เบต้ากลูแคนเนี่ยจะช่วยในการสร้างเส้นใยคอลลาเจนนะคะ สามารถชะลอภาวะความเสื่อมของผิวพรรณได้นะคะ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมีคุณสมบัติคล้ายกับวิตามินซีแล้วก็วิตามิน เอ นะคะ ถัดมาเป็นตัว Witch Hazel Extract นะคะ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติเป็น antioxidant นะคะ แล้วก็ช่วยในการกระชับรูขุมขน ทำให้ผิวหนังเนี่ยดูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ยังสามารถลดการเกิดสิวได้ด้วย เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีฤทธิ์เป็นสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียอ่อนๆนะคะ ถัดมาเป็นตัวคอลลาเจนค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยผิวหนังเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเรียบเนียนทำให้ผิวเนี่ยเต่งตึงไม่มีริ้วรอยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มพลังงานให้แก่เซลล์ในร่างกายนะคะ สามารถชะลอความเสื่อมของเซลล์ในผิวหนังได้นะคะ เวลาที่โดนแสงแดดนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยด้วยนะคะ อีกตัวที่สำคัญก็คือตัว Hyaluronic Acid นะคะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยในการลดริ้วรอยได้นะคะ ทำให้ผิวเนี่ยดูมีความยืดหยุ่นนะคะ ทำให้ผิวดูมีน้ำมีนวล แล้วก็มีความชุ่มชื้นมีชีวิตชีวาค่ะ ทำให้ผิวดูเต่งตึงด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาถึงช่วงนี้แล้วค่ะเรามาพูดคุยกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์กันดีกว่าค่ะว่าเขาทำไมเอ๊ะถึงติดใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีอย่างไรใช้ยังไงค่ะขอต้อนรับเลยสำหรับนะคะคุณสุพิชาแนวจำปาหรือว่าคุณอิ่มนั่นเองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วคงไม่คงไม่จำเป็นจะต้องพึ่งแล้วค่ะนะคะสำหรับในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยแต่ทำไมถึงบอกว่าต้องพึ่งต้องใช้ใช้จริงอ่าใช้ยังไงคะตอนแรกไปรู้จักเขามายังไงหรือว่าตอนแรกเรามีปัญหาอะไร
ค่ะก็คือตอนแรกนะคะของอิ่มอ่ะ
ตอนแรก ค่ะ ค่ะ
เวลาถ่ายรูปกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนนะคะ
อ่า
คือตัวเองจะแบบเป็นคนเมื่อก่อนจะเป็นคนหน้ากลมมากอะค่ะคือถ่ายรูปถ่ายยังไงก็ไม่สวยแล้วเราต้องเอียงข้างอะค่ะ
อ่า ถูกต้องเป็นปัญหาหลักของสาวๆที่ถ่ายรูปเลยคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกเรื่องนี้สำหรับใครนะที่มีใบหน้าที่ค่อนข้างกลมมุมเราคือจะเป็นมุมเฉียง
ใช่ คือเราต้องเอียงจนแบบตาอีกข้างหนึ่งเกือบหายไปอะค่ะ
ตลอด หายไป
ทีนี้ก็เลย
ค่ะ
ค่ะวันหนึ่งก็ไปเจอเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะเพื่อนอีกคนนึงก็แบบเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเขาหน้าเรียว
อ่า ทำไมเขาหน้าเล็กเรียวจังเลย
ใช่ค่ะ
เธอไปโบท็อกมาหรือเปล่าอ่าตอนแรกอาจจะถามเขาแบบนั้น
ค่ะ ใช่ก็คือเพื่อนคนเนี้ยก็เรียนโทอยู่ด้วยกันนะคะก็คือแบบถามเฮ้ยไปทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยไปฉีดโบท็อกซ์มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า สมัยยุคสมัยนี้เราก็ต้องสงสัยแล้วล่ะว่าต้องพึ่งเข็มกันทุกราย
ใช่
อ่าและเพื่อนตอบยังไงคะ
เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยอิ่มมันไม่ยากเลยพอดีเราไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา
ค่ะ
ค่ะนำเข้าจากเกาหลีอะไรเงี้ยอิ่มก็เลยถามว่าเอ้ยมันปลอดภัยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่าเราก็กลัวใช่ไหมเรื่องราวการแพ้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำตอนแรกมีห่วงไหมคะสำหรับเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนห่วงไหมเพื่อนบอกว่า
เพื่อน
อยากสวยคนเดียวว่างั้น
ไม่ค่ะคือกลุ่มของเราจะแบบแชร์เรื่องความสวยอยู่แล้วอะไรมาแบบดีนี้แบบต้นๆเลยค่ะจะต้องรู้กันก่อนเลย
อ๋ อ อ๋อเป็นเรื่องที่ผู้หญิงทุกคนเวลาจะเจอหน้าเจอตาคุณผู้ชมค่ะจะต้องพูดคุยเรื่องราวความสวยความงาม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเธอไปทำอะไรมาทำไมเธอถึงสวยขึ้นอะไรยังไง
ค่ะ
คุณหญิงก็เลยถาม
ใช่ค่ะ
อ่า
พอถามแล้วเพื่อนก็แนะนำเนี่ยอิ่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยใช้แค่มาร์กง่ายๆอะค่ะ
จ้ะ ค่ะ อืม
พอมาร์กเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าคาดไว้ตัวตัวสายรัดเนี้ยค่ะ
อ่ะ ค่ะตัวนี้
ตัวนี้จะมาจากในกล่องอยู่แล้วค่ะ
อ๋ออยู่ในกล่องอยู่แล้วนะคะแล้วตอนที่เพื่อนแนะนำเนี่ยรู้สึกว่าเชื่อเลยหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าอยู่ๆไม่ได้ศัลยกรรมไม่ได้ฉีดยงฉีดยาแล้วทำไมหน้าฉันเล็กอ่า
ใช่ ก็ คือตอนแรกขอลองก่อนตอนแรกขอแบบแอบงกอะค่ะขอเพื่อนลองก่อนฟรีแผ่นหนึ่ง
อ๋ออันนี้เราก็ชอบ
<laughs> ใช่
อันนี้แตงก็ชอบเออเออเออไหนเธอบอกว่าดีจริงขอฉันลองหน่อยสิอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยลอง
ค่ะพอลองไปแผ่นหนึ่งเนี้ยคือแบบครั้งแรกเลยอะค่ะที่ลองก็คือแบบระหว่างที่เรามาร์กสองชั่วโมงใช่ไหมคะเราก็ทำนู่นทำนี่ไปดูทีวีไป
เนี่ย ค่ะ อืมค่ะ
พอแกะออกมาแล้วเฮ้ยมันเรียวอะค่ะคือแบบรู้สึกว่าไข่
ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ครั้งแรกที่อิ่มใช้คือเห็นผลเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเราก็เลยถามเพื่อนว่าเอ้ยทำไมมันมันเรียวได้ขนาดนี้ปรากฏว่าเพื่อนบอกว่ามันจะไปไปทำปฏิกิริยากับชั้นไขมันก็คือจะลึกกว่าชั้นที่ฉีดโบท็อกซ์อีกชั้นหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ อืม อู้
ซึ่งมันก็แบบเอออิ่มก็แบบ Amazing ประทับใจมากก็เลยแบบว่าวันนั้นสั่งเลยสองกล่อง
อ่ะ อื
บอกเพื่อนเลยว่าต้องขอสองกล่องล็อกไว้ให้ก่อนใช่ค่ะ
ม ของสองกล่องเลย สองกล่องเลยจัดเต็มเลย
ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคามันไม่แพงอะค่ะมันก็แบบคือเราสามารถซื้อได้ใครก็
ค่ะ ราคาคือใครก็สามารถซื้อได้ว่างั้น
ใช่ค่ะใครก็สามารถซื้อได้แล้วก็สองกล่องนี้คือรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ได้ทั้งปีแน่นอนจัดเลยสองกล่อง
อ่า โอ้ เออถามนิดนึงถามนิดนึงแล้วได้ถามเพื่อนไหมเอ่ยว่าเอ๊ะแล้วถ้าตอนแรกรู้สึกดีแล้วถ้าฉันนอนเข้าไปตื่นเช้ามาแล้วมันจะเด้งกลับคืนไหมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็คือตอนแรกก็ถามว่าเอ๊ะพอมาร์กไปสองกล่องแล้วกลัวเผลอหลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนบอกว่าเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยคือเราสามารถทิ้งไว้ได้ทั้งคืน
อ่าค่ะ ค่ะ อ
ใช่ค่ะพอเราทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยได้ทั้งเรื่องความกระจ่างใสเรื่องกระชับรูขุมขน
ื ม ค่ะ อันนี้คือผลพลอยได้
ใช่ค่ะ
คือว่าตอนแรกคุณอิมอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของหน้าไม่เรียวไม่เป็นรูปไข่
ใช
ใบหน้ากลม
่
แต่พอใช้
ค่ะใช้ผลิตใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะก็คือน่าจะใสขึ้น
นะคะ ค่ะ อืม
ใสขึ้นเลยค่ะแล้วก็กระจ่างใสค่ะ
เรารู้สึกได้ อ๋อเห็นบอกว่าเขาใช้ง่ายไม่ต้องล้างด้วย
ไม่ต้องล้างค่ะก็คือครีมที่เหลือจากในซองอิ่มก็แบบบีบมาให้หมดเลยอะค่ะ
ค่ะ ต้องบีบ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 ่
<laughs> ใช
เราเป็นคนคุณผู้ชมขาต้องใช้สอยอย่างประหยัดอ่ายุคสมัยนี้คุณผู้ชมเนี่ยบีบออกมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทาได้หมดเลย
ทาได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ คอเคอผิวเผลอทาได้หมดเลย
ผิวผิวนี้แบบว่าจะตึงขึ้นด้วยนะคะสังเกตจากเออเมื่อก่อนคอค่ะเวลาก้มหน้ามันจะเริ่มเห็นละ
ค่ะ อืม อ่าใช่
เริ่มเห็นตรงเนี้ยค่ะ
ถามนิดนึงอายุเท่าไหร่ทำไมถึงบอกว่าคอเริ่มเห็นแล้ว
อุ้ยคือเออไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเหี่ยวย่นนะคะแต่หมายถึงว่าจะมีไขมันตรงเนี้ยค่ะใช่ค่ะจะมีปัญหาเยอะเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงอะค่ะ
อ่า ไขมันเยอะอืม ค่ะ อ่า
ก็คือ ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะอายุตอนนี้
ไอเราก็เราคิดว่าอายุเท่าเรานะคุณผู้ชมแสดงว่าหน้าฉันแก่ไปทันพี่เขาแล้วนะไม่ได้แล้วนะตรงนี้นะต้องรีบต้องรีบใช้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
นะคะ หน้าเด็กมาก
เอ้ย <laughs> จริงเหรอ
หน้าเด็กจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะก็คือตัวเนี้ยมันช่วยได้หมดเลยค่ะแล้วทีเนี้ย
ค่ะ อืม
ก็คือ ไปไปเจอเพื่อนนะคะตอนเนี้ยเจอเพื่อนเราสามารถแบบมั่นใจอะค่ะก็คือถ่ายรูปตามปกติได้แล้วก็คือหันหน้าตรงได้เลย
ค่ะ อ่ะ คือฉันสามารถยืนตัวตรงได้อ่า
ใช่หันหน้าตรงได้เลยแล้วเพื่อนทุกคนต้องมาถามทุกคนเลยค่ะเจอเจอกันแบบงานปาร์ตี้งานเลี้ยงในแบงก์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อิ่มไปทำอะไรมานี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะพอเจอกั้นแล้วคือแบบเพื่อนทุกคนบอกเออจัดมาให้หน่อยจัดมาเลย
โอ ค่ะ จัดหนัก
แบบไม่ได้ถามเลยแล้วที่สำคัญอิ่มมั่นใจมากเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยได้อยห้าประเทศ
อ๋อเนี่ย
ใช่ค่ะอันเนี้ยคือแบบอิ่มฟังแล้วแบบแทบไม่ต้องตัดสินใจอะไรมากเลยอะค่ะ
ก็คือว่าคุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับใบหน้าต่างๆเราก็หลายๆคนกลัวนะคะบางคนมีผิวเขาเรียกว่าผิวใบหน้าที่แตกต่างกันบางคนผิวแห้งผิวแพ้ง่ายผิวมันผิวผสมต่างๆต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันแต่สำหรับตัวนี้
มันสำคัญ ค่ะ
ใช้ได้ทุกสภาพผิว
ใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะเพราะว่าบางคนก็ผิวมันบางคนก็ผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวเนี้ยมันจะช่วยส่วนคนผิวมันอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่แพ้ค่ะคนผิวแห้งก็เพิ่มความชุ่มชื้นด้วยคือแบบได้ทุกกลุ่มเลยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อย่างคนผิวมันบอกว่าเอ๊ะมอยเจอไรเซอร์เขาเยอะขนาดนี้แล้วฉันใช้ไปแล้วฉันจะมันเยิ้มกว่าเดิมหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยอนูมันเล็กมากซึมเข้าผิวได้เร็วมาก
อ๋อ อย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
นะคะเรียกได้ว่าลึกกว่าชั้นเข็มโบท็อกซ์
ชั้นเข็มไปหนึ่งชั้นค่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมคะหลากหลายคนเคยฉีดโบท็อกซ์นะคงรู้ว่าเข็มโบท็อกซ์เป็นแบบไหน
ค่ะ เพราะว่าอันนี้อิ่มแบบว่าคือก่อนที่เราจะมาร์กหรือว่าจะฉีดเราก็ต้องเปรียบเทียบใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วตัวเนี้ยเราไปศึกษาดูเฮ้ยมัน มันโอเคมากเลยอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญมี คนการันตีแบบรับรองหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากประเทศต่างๆเขาก็โดยเฉพาะเพื่อนที่แนะนำอะค่ะบอกว่ามา
อืม ค่ะ
ที่เกาหลีขายดีอันดับหนึ่งเฮ้ยแล้วแบบเราแบบอะไรตอนนี้ก็เกาหลี
อืม โอ้ แล้วเกาหลีเขาขึ้นชื่อในเรื่องราวของหน้ารูปไข่ความงามผิวพรรณที่ละเอียดใสอยู่แล้ว
ความงาม ใช่ ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าดาราเขาเนี่ยไม่ต้องแต่งหน้าเลยเขาฉากแบบหน้าใสๆเลยเออเราก็เลยสนใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะเอามาใช้ก็เรียกได้ว่าผลตอบแทนที่ให้กลับมา คุ้มจริงๆเลย
คุ้มจริงๆค่ะเพราะว่าเจอสิบคนทักสิบคนเลยค่ะแล้วที่สำคัญแบบวันปกติเราไม่มีเวลาแต่งหน้าอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็แบบแค่ทาลิปมันนะคะเพราะว่าหน้าเรามันใสอยู่แล้วเราก็แบบเฮ้ยหน้าเรียวด้วยใสด้วยคือชีวิตนี้ไม่ต้องแบบอะไรอีกแล้วค่ะเครื่องสำอางนี้แทบจะโละได้เลยอะค่ะ
ค่ะ อืม เออ ค่ะ อ๋อเครื่องสำอางเก่าๆที่มีแบบว่าในอ๋อในห้องที่หนาแน่นเหลือเกินเป็นสิบยี่สิบอย่าง
ใช
ไหนจะเรื่องลดเลือนริ้วรอยไหนจะเรื่องไขมันไหนจะเรื่องยกกระชับหน้าใส
่ ค่ะก็คือตัวนี้จบเลย
เบรกเลย เบรกเลยอู้
ใช่
เขาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะตอนแรกก็ คือแบบ ตอนแรกเราแค่ลองอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เชื่อเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ อืม อืมแล้วอย่างอ๋อหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะอย่างสมมติขนาดโบท็อกซ์นะคุณผู้ชมขาฉีดเข้าไปในหน้าเนี่ยพอสักเขาจะมีระยะเวลาของเขา
ใช
คือหก่เดือนนี้เขาจะกลับคืนมาแล้วตัวนี้ล่ะคะเขาจะมีสิทธิ์กลับขึ้นมาอีกไหมสมมติหน้าเราเล็กแล้วพอใจแล้วแต่สักพักเอ๊ะอยู่ๆมันกลับขึ้นมาหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ตัวเนี้ยที่สำคัญเลยนะคะอิ่มจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยแค่สองกล่องอะค่ะมันสามารถบอกของเราได้เป็นปีเลย
ค่ะ อืม โอ
ค่ะปี้หนึ่งจริงแต่ว่าในช่วงที่เราไม่พอใจค่ะ
ค่ะ
จะออกงานหรือว่าเอ้ยต้องแบบไปถ่ายรูปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาจจะ special พรุ่งนี้ฉันต้องสวยฉันต้องเด่นอาจจะจัดห่นักสักหน่อย
ใช่ ใช ใช่ค่ะอาจจะคืนนั้นอีกคืนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
จบเลย
มันก็จะ ฟื้นฟูสภาพผิวเป็นพิเศษเฉพาะกิจอ่า
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าสวยเฉพาะกิจ
ใช
แต่จริ่งๆแล้วอย่างที่พี่บอกคือสองกล่องคือเสร็จเลย
สองกล่องคือเรียบร้อยเลยค่ะ
เรียบร้อยเลย
น่าจะนานกว่าโบท็อกนะคะเพราะโบท็อกหกเดือนตัวนี้น่าจะแปดถึงเก้าเดือนได้
หกเดือนเท่านั้น บางทีก็สี่ค่ะถ้าเราทานอะไรที่ไม่ระวังขบเคี้ยวบ่อย
ใช
อันนี้มัน่ใช้จริงรู้สึกว่าตัวเองประสบพบเจอจริงเลยนะเรื่องราวของโบท็อกเนี่ย
ค่ะ
นะคะแต่พี่หิมอยากจะบอกว่าพี่หิมไม่เคยเจอเลย
ก็ตอนนี้เคยได้ยินแต่เพื่อนพูดค่ะคือแบบเฮ้ยแบบฉีดแล้วหน้าเรียวจริงแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งเอาเหมือนเดิมแล้ว
อ่ะ จริง เหมือนเดิมเคี้ยวของข้าวเหนียวก็งดหมากฝรั่งก็งดอะไรก็งดไม่ต้องกินกันแล้ว
<laughs> อ๋อ นี่เรายังยังรู้สึกขอบคุณเพื่อนคนนั้นอยู่เลยค่ะที่ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือแบบเราเจอแล้วแบบเออเราต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่ะ ค่ะ โอ้นะคะแต่งน่าจะเจอตั้งนานแล้วนะ เสียเงินไปเยอะเจ็บมาเยอะเออนะคะเอาฝากสุดท้ายนิดนึงนะสำหรับพี่หิมสำหรับใครนะที่มีปัญหาเหมือนพี่หิมคือผิวหน้าค่อนข้างที่จะกลมอยากได้หน้าเรียวแบบไม่ต้องไปพึ่งพาโบท็อกไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนฝากนิดนึงค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็อิมอยากจะฝากเลยนะคะว่าผลิผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะราคาก็ไม่แพงแล้วเป็นที่ใครก็ซื้อหาได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอิมลองกับตัวเองมาแล้วค่ะมันปลอดภัยมากอย.ก็การันตีถึงห้าประเทศค่ะ
ค่ะ
อยากให้ลองกันจริงๆค่ะ
อืม ค่ะเนี่ย
แล้วจะพลิกชีวิตเหมือนอิม
เนี่ยใครอยากสวยเหมือนพี่หิมหรือว่าอยากจะพลิกชีวิตเหมือนพี่หิมโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาศัลยกรรมโดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวนะรีบหาซื้อหาใช้ได้แล้ววันนี้เนี่ยและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเนี่ยพี่หิมมากๆเลยที่มาให้ความรู้เกร็ดเคล็ดลับต่างๆซึ่งหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะต้องไปพึ่งพาศัลยกรรมนี่ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ
อยากสวยอยากพลิกชีวิตอย่างพี่หิมก็สามารถจัดเลยสำหรับตัวนี้ผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หิมมากๆเลยนะคะและเรามีนะคะของดีๆสำหรับนะคะให้พี่หิมไปสวยได้ที่บ้านได้ด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากๆเล ย ขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญเนี่ยก็ต้องขอบคุณค่ะสำหรับสถานที่สวยๆแบบนี้ค่ะ แอล เค Regent ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้ค่ะ วันนี้แตงก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แตงพี่หยิมลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ